การนำเสนอผลงาน หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปี 2568 ประเภทผลงาน สื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ โดยสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา โรงเรียนชุมชนบ้านคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 297 หมู่ 1 ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ สถานศึกษาขนาดกลาง เปิดสอนระดับอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 534 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายนิกร ขันเล็ก รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายวันชัย กูกอง ครูผู้ประสานงาน นางสาว Amornrat Rattanamoonpanya นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรื่อง Learn to Earn เรียนรู้เพื่ออยู่รอด เน้นการพัฒนาศักยภาพนักเรียนตามความถนัดและความสนใจ ภายใต้หลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผสมผสานเข้ากับหลักสูตรท้องถิ่นโรงเรียนชุมชนบ้านคาย บ้านคายรักถิ่นฐาน สืบสานวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษา พุทธศักราช 2567 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ผ่านวิธีการพัฒนาผ่านกระบวนการ PDCA หรือวงจรเดมมิง วิธีการพัฒนานวัตกรรมผ่านกระบวนการ PDCA ขั้นวางแผน ศึกษาและสำรวจข้อมูล เกี่ยวกับวัฒนธรรมของชนเผ่า จัดทำแผนงาน โดยกำหนดวัตถุประสงค์ชัดเจน ระบุทรัพยากรที่ต้องใช้ ขั้นปฏิบัติดำเนินการออกแบบต้นแบบพวงกุญแจที่สะท้อนอัตลักษณ์ของชนเผ่า ด้วยการมีส่วนร่วมของนักเรียนและชุมชน ทดลองผลิตต้นแบบด้วยวัสดุที่เลือกและประเมินคุณภาพของงาน ขั้นตรวจสอบ เก็บรวบรวมความคิดเห็นจากชุมชนและผู้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับการออกแบบและคุณภาพของพวงกุญแจ ตรวจสอบความสอดคล้องของกระบวนการผลิตและต้นทุน ขั้นปรับปรุง ปรับปรุงการออกแบบและกระบวนการผลิตตามผลการประเมิน เช่น การปรับลวดลายหรือเปลี่ยนวัสดุให้เหมาะสมยิ่งขึ้น เพิ่มช่องทางการจำหน่าย เช่น ผ่านการจัดแสดงสินค้าในชุมชน ตลาดนัดชุมชน วางแผนการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์อื่น ผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ สะท้อนอัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่น การเพิ่มพูนทักษะงานฝีมือและการออกแบบในกลุ่มนักเรียน การสร้างรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในชุมชน สร้างความตระหนักและภาคภูมิใจในวัฒนธรรมชนเผ่า การพัฒนาความร่วมมือและความยั่งยืนในชุมชน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการคัดสรรรางวัล หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปี 2568 โดยสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา เป็นอย่างสูงค่ะ